YouTube youทำขอนำเสนอ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำไม้น้ำสำหรับจัดตู้ไม้น้ำด้วยงบศูนย์บาทครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมได้เลยครับ
Run.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเตรียมไม้น้ำสำหรับจัดตู้ไม้น้ำกันนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้ไม้น้ำพื้นเมืองที่เราสามารถหาได้ในชุมชนหรือท้องถิ่นของเรา เช่น บัวสวรรค์ ต้นเฟิร์น สาหร่ายหางกระรอก และไม้น้ำทั่วไปตามคลองชลประทานครับ โดยเราจะมันนำมาชำใส่กระถางแบบนี้ ซึ่งอาจจะใช้จากวัสดุที่เรามีอยู่แล้ว หรือวัสดุเหลือใช้ก็ได้ครับ โดยเราจะชำไว้ในลักษณะนี้ครับ เพื่อทำให้ไม้น้ำของเราเซตตัวและคายดินทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้น และเมื่อเราต้องการใช้ก็หยิบไปทั้งกระถางและนำไปใส่ นำก้อนหินเรียงทับกระถางไว้ แค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการชำไม้น้ำนะครับ ไม้น้ำที่เราจะชำ ภาชนะ ภาชนะสำหรับชำ ทราย และดินเหนียวเราจะใช้เป็นก้อนก้อนเล็กๆก็พอครับ โดยเราจะไม่ใช้ดินที่ใช้สำหรับการปลูกไม้น้ำโดยเฉพาะ เพราะว่าเราจะทำแบบประหยัดและก็ใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นครับ โดยข้อดีของดิน โดยเฉพาะที่ใช้ปลูกไม้น้ำในตู้ไม้น้ำจะไม่ฟุ้ง แต่ดินชนิดนี้จะฟุ้ง แต่เราจะมีวิธีการทำให้มันไม่ฟุ้งครับ จะทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เดี๋ยวเราจะมาชำบัวสวรรค์กันนะครับ เราจะชำแบบเป็นคู่เลย น่าจะสวยดี ก่อนอื่นตักแต่งรากให้ดีเสียก่อนหลังจากนั้นเราจะนำดินเหนียวมาโปะ อันนี้เป็นสองต้นเราก็จะใช้ดินเหนียวสองก้อนครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ นำไปใส่กระถางครับ โดยอันนี้เราจะใช้ กระถางขนาดใหญ่หน่อยครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้สองต้น แล้วก็เป็นต้นที่มีขนาดใหญ่ครับ โดยวิธีที่เราจะทำให้มันไม่ฟุ้งนะครับ เราต้องเอาทรายทับแน่นๆครับ เกลี่ยทรายให้เรียบ พยายามยัดทรายให้แน่น พยายามจัดต้นให้อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ เพื่อความสวยงาม หลังจากที่เรายัดทรายเสร็จแล้ว ก็นำมาใส่แก้วสำหรับชำเอาไว้ โดยค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ สังเกตว่าจะไม่มี ละอองดินฟุ้งออกมา จะมีทรายหล่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เราก็ชำไว้แบบนี้จนกว่าจะนำไปใช้ และเติมน้ำอีกนิดหนึ่งครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยการชำไม้น้ำแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาชำต้นเฟิร์นกันต่อเลยนะครับ โดยเราจะชำสองต้นเหมือนเดิมครับ เราจะชำไว้คู่กันเลย เรามาต้องตัดแต่งรากให้สวยงามก่อนครับ หลังจากนั้นก็นำดินเหนียวมาโปะเหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าก้อนเดียวจะพอหรือไม่ อันนี้ใช้ก้อนเดียวก็พอแล้วครับ เนื่องจากว่ารากไม่ค่อยใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ถ้วยเลยนะครับ ยัดทรายให้แน่นเหมือนเดิมครับ พยายามทำให้ต้นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาใส่แก้ว ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการชำต้นเฟิร์นแล้วครับ นำมาวางไว้เดี๋ยวเราจะไปชำต้นอื่นกันต่อนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาชำสาหร่ายหางกระรอกกันต่อเลยนะครับ อันดับแรกหาโคนก่อน อันนี้ครับ นี่ตรงนี้คือส่วนโคนของมัน เอาดินเหนียวมาโปะเลยครับ อันนี้เราจะใช้กระถางอันเล็กก็พอแล้วครับ ยัดทรายให้แน่นเหมือนเดิมครับ ต่อไปเราจะมาชำไม้น้ำทั่วไปที่หาได้ตามคลองชลประทานกันนะครับ นำดินเหนียวมาห่อเลยครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บางทีนะครับ เมื่อเราชำเสร็จแล้วเราไม่จำเป็นต้องนำไปใส่แก้วน้ำก็ได้ เราสามารถนำไปฝากไว้ในอ่างปลาได้ แต่ถ้าเกิดมีปลาสนๆก็อย่าเอาไปใส่นะครับ เดี๋ยวมันจะเละซะก่อน
หากมีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำใดๆ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนและคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ